หลังจากที่ซูโฮได้เห็น pop-up ที่เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วก็ต้องตกใจมากละครับเขาจึงได้ถามเอซิลไปว่านี่เอซิลเธอคือทายาทจักรพรรดิคนที่สองอย่างนั้นเหรอเอซิลที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้นก็งงมากละครับว่าซูโฮนั้นพูดถึงอะไรกันแน่แต่ในหน้าต่าง pop-up ของซูโฮมันขึ้นข้อมูลว่าเอซิลคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแห่งขุนนางอสูรเลือดบริสุทธิ์ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยเธอเหลือรอดชีวิตเพียงคนเดียวจริงๆอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ได้ฉันตกลงยอมรับเพื่อรับเธอเข้ามาร่วมทีมก็แล้วกันพอซูโฮได้กดตกลงเพื่อร่วมเป็นทีมเดียวกันแล้วมันก็ได้มี pop-up เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนแล้วครับว่าทายาทแห่งเพลิงขาวเป็นเพื่อนร่วมทีมกับคุณจึงทำให้มี skill พันธะปรากฏขึ้นซึ่ง skill พันธะนี้จะมีชื่อว่าอสูรกัปปนาแต่จำนวนการชาร์จของ skill นี้จะมีแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและต้องได้รับพลังจากทายาทแห่งเพลิงขาวก่อนเพื่อปลดล็อกพลังนี้จึงจะสามารถใช้พลังการทำลายล้างระดับสูงออกมาได้ส่วนทางเอซิลที่เห็นหน้า status เป็นครั้งแรกก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอะไรกันอยู่ๆข้าก็มีหน้าต่าง status ด้วยอย่างนั้นเหรอพอซูโฮได้ยินเอซิลพูดมาแบบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาทันทีพอพูดกับเบลูไปว่า <laughs> ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเพื่อนร่วมทีมของฉันนั้นจะเห็นหน้าต่าง status ด้วยเพราะก่อนหน้านี้เกรพูดกับฉันไม่ได้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนร่วมทีมของฉันทุกคนจะเห็นหน้าต่าง status ของกันและกันอย่างนั้นสินะเบลูที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้นก็ได้ถามซูโฮไปละครับว่า นายน้อยขอรับหรือว่าใช่แล้วล่ะเอซิลกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมของฉันในฐานะทายาทแห่งเพลิงขาวไปแล้วล่ะแต่คนที่ตกใจกว่าก็คือเอซิลนั่นเองล่ะครับอะไรนะฉันคือทายาทแห่งเพลิงขาวอย่างนั้นเหรอแต่พอซูโฮได้ skill อสูรกัปปนาตมาแล้วซูโฮก็อยากจะลองของขึ้นมาล่ะครับจึงได้พาเอซิลออกมาข้างนอกทันทีแล้วก็บอกกับเอซิลไปว่างั้นเรามาลอง skill พันธะใหม่กันดีกว่าเนาะเอซิลเธอพร้อมหรือเปล่าพร้อมค่ะนายน้อยพอทั้งสองคนพร้อมแล้วเอซิลก็ได้ให้พลังกับซูโฮทันทีพอซูโฮได้รับพลังมาทั้งหมดเอซิลก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลยล่ะครับพร้อมกับบอกซูโฮไปว่าขอประทานอภัยด้วยค่ะนายน้อยพลังของข้าหมดเกลี้ยงตับเลยค่ะหลังจากที่ใช้ skill แค่ครั้งเดียวเท่านั้นซูโฮที่ได้รับพลังของเอซิลมาทั้งหมดแล้วก็ได้บอกกับเธอไปละครับว่าขอบใจมากนะเอซิลไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกพักผ่อนให้มากๆล่ะแต่ซูโฮก็ได้คิดละครับว่า skill อสูรกัมปนาทนี้ฉันใช้มันแค่ครั้งเดียวก็กลืนกินคลื่นพลังเวทของเอซิลจนหมดเกลี้ยงเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ skill นี้น่ะมันจะต้องเป็นการโจมตีที่ทรงพลังมากแน่ๆพอซูโฮคิดเสร็จแล้วเขาก็ได้ต่อยออกไปเต็มแรงเลยล่ะครับแต่มันก็ต้องทำให้ซูโฮและเบลูค่อนข้างที่จะผิดหวังเป็นอย่างมากเบลูที่ได้เห็นการโจมตีของซูโฮก็ได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่านายน้อยขอรับข้าน้อยคิดว่ามันไม่ต่างอะไรจากพลังปกติของนายน้อยเลยนะขอรับกันนั่นนะสิฉันคิดว่ามันคงจะแตกต่างจาก skill พันธะของเกละมั้งขนาดเอซิลเองยังตกใจมากเลยล่ะครับกับ skill อสูรกัมปนาทอันนี้ที่มันทำความเสียหายได้เพียงนิดเดียวหลังจากที่ดูดพลังของตัวเองไปจนหมดเกลี้ยงขนาดเจ้าเกเองมันยังหันมาหัวเราะเยาะใส่เอซิลเลยล่ะครับแต่พอซูโฮได้มองดูรายละเอียดของ skill กัมปนาทดีๆแล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาล่ะครับว่า หรือว่ามันจะเป็นเพราะจำนวนการชาร์จอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันนะมันก็ไม่ได้บอกฉันซะด้วยว่าฉันจะต้องชาร์จพลังมันยังไงนะฉันอาจจะไม่รู้วิธีการใช้งานของมันนั่นเองแต่ทันใดนั้นเบลูมันก็ได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่านายน้อยขอรับข้าน้อยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอนายน้อยนะขอรับมีอะไรเหรอเบลูซูโฮได้ถามเบลูไปเบลูมันจึงได้บอกกับซูโฮไปว่าข้าน้อยขอกินศพพวกอสูรที่ท่านเคลื่อนย้ายเข้ามาใน dungeon เงาได้ไหมขอรับซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับเบลูไปว่าไม่ได้ไม่ได้ที่ฉันนำศพพวกมันเข้ามาด้วยก็เพราะว่าฉันจะทำการสกัดเงาพวกมันทีหลังน่ะโอ้โหนายน้อยนายน้อยยังไม่เคยสกัดเงาพวกอสูรมาก่อนนี่นาท่านไม่ลองดูหน่อยหรือขอรับว่าจะสกัดเงาพวกมันได้หรือเปล่านะซูโฮที่ได้ยินเบลูบอกมาแบบนั้นก็ได้ลองสกัดเงาพวกอสูรทันทีเลยล่ะครับจงตื่นขึ้นแต่มันก็ได้มี pop-up เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาล่ะครับว่า skill สกัดเงาไม่สามารถใช้งานได้กับเหล่าอสูรซูโฮนั้นก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับว่าทำไมตัวของเขานั้นไม่สามารถสกัดเงาของพวกมันได้เบลูจึงได้บอกกับซูโฮไปว่ามันไม่ได้ใช่ไหมล่ะขอรับถึงแม้ว่าเป็นท่านจักรพรรดิเงาโดยตรงก็ไม่สามารถสกัดเงาพวกอสูรที่วิญญาณเสื่อมบริสุทธิ์ได้และนั่นมันก็เป็นเหตุผลที่จักรพรรดิเงาได้อัญเชิญพวกมันผ่านพันธสัญญาเท่านั้นขอรับเหมือนที่ท่านกำลังทำกับตระกูลลาดีตอนนี้ยังไงล่ะพอซูโฮที่เห็นว่าพวกศพเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อีกแล้วจึงได้บอกกับเบลูไปว่างั้นฉันก็ไม่มีอะไรกับพวกมันแล้วล่ะเชิญตามสบายจะกินเท่าไหร่ก็เชิญเลยขอบพระคุณขอรับนายน้อยส่วนเอซิลที่นั่งฟังอยู่ก็น้ำตาตกเลยล่ะครับเพราะเธอไม่คิดว่าเธอนั้นจะกลายเป็นอสูรที่เสื่อมบริสุทธิ์ตามที่พวกเบลูกับซูโฮพูดมาด้วยเธอจึงได้พูดประชดลอยๆออกมาล่ะครับว่าเจ้าพวกคนใจร้าย แต่ทันใดนั้นเองซูโฮก็ได้เดินเข้ามาหาเอซิลพร้อมกับขวด potion ล่ะครับแล้วก็บอกกับเอซิลไปว่านี่เธอดื่มเจ้าสิ่งนี้เข้าไปสิแล้วเธอจะรู้สึกดีขึ้นขอบคุณมากค่ะข้ารู้สึกว่าเหมือนเป็นภาระของท่านเลยแต่ซูโฮก็ได้ถามเอซิลไปต่อล่ะครับว่าพอฉันมานึกดูดีๆแล้วตอนนี้เธอก็ยังไม่มีที่อยู่เลยใช่ไหมล่ะเธอจะใช้พื้นที่เมืองนี้ก็ได้นะตามสบายเลยล่ะเอซิลที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยล่ะครับนายน้อยคะท่านช่วยข้าไว้มากเกินไปแล้วล่ะค่ะพอซูโฮพูดจบแล้วเขาก็ได้แบ่งอาณาเขตให้กับเอซิลทันทีพร้อมกับบอกเธอไปว่าเธอก็คือสหายของฉันนะไม่ต้องสนใจเรื่องหยุมหยิมแบบนั้นก็ได้แต่ทันใดนั่นเองเบลูมันก็ได้มีปฏิกิริยาบางอย่างล่ะครับหลังจากที่ได้กินศพพวกอสูรเข้าไปแล้วซูโฮจึงได้ถามเบลูไปว่ามีอะไรอย่างนั้นหรอเบลูนายน้อยในความทรงจำของเจ้าพวกอสูรเหล่านี้ข้าน้อยได้พบเบาะแสเกี่ยวกับลูกสมุนของอิทาลิมนาขอรับซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับได้นั่งเรียงหน้ากระดานกันเป็นแถวเพื่อฟังรายละเอียดจากเบลูล่ะครับพอเบลูพร้อมแล้วมันจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าเอาล่ะข้าน้อยจะเริ่มเล่าความทรงจำที่ข้าน้อยได้เห็นแล้วนะขอรับก่อนที่ข้าน้อยจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของมันมีบางอย่างที่ท่านต้องรู้เอาไว้ก่อน Stardust ถูกแจกจ่ายบนผืนโลกใบนี้ไปแล้วและมิสเบิร์นก็คือ monster ที่มาจากต่างโลกขอรับเอซิลที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยถามเบลูไปแล้วครับว่าจะเจ้าจะบอกว่า Stardust ไม่ได้กระจายไปแค่ดินแดนอสูรอย่างนั้นหรอกเหรอส่วนซูโฮก็สงสัยเรื่องของมิดเบิร์นอยู่เหมือนกันละครับจึงได้ถามเบลูไปว่า อะไรนะ Mistburn มาจากต่างโลกอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่แล้วขอรับไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาหรือความบังเอิญอสูรที่ข้าน้อยกินเข้าไปนั้นมันเกี่ยวข้องกับบ็อกกี้และกิวไฮยีน่าแห่งพื้นที่ภูเขากวานักด้วยนะขอรับเพราะพวกอสูรเหล่านั้นได้รับเสบียงจากกิวไฮยีน่าที่ถูกทำให้เสื่อมบริสุทธิ์จนกลายเป็น Mistburn และพวกมันก็ใช้ Mistburn เป็นวัตถุดิบที่ทำ Stardust ขอรับและมันยังมีสถานที่อื่นที่ผลิต Stardust ด้วยเช่นกันโดยพวกมันจะเรียกที่แห่งนั้นว่าโรงงาน Stardust สรุปจากที่ข้าน้อยได้รู้มานั้นกิวไฮยีน่าจะคอยลักพาตัวมนุษย์ส่วนกิลกิมริปเปอร์จะส่งต่อมนุษย์ที่ถูกลักพาตัวไปยังโรงงานและโรงงานเหล่านั้นจะใช้มนุษย์เพื่อนำไปสร้าง Stardust อีกทีข้าน้อยมั่นใจเลยว่าอีทาริมคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งสามอย่างแน่นอนซูโฮที่ได้นั่งฟังอยู่ก็ได้แต่คิดแล้วครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการลุกลามของอีทาริมทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอแต่เบลูก็ยังได้บอกกับทุกคนไปอีกละครับว่าแต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะขอรับนายน้อยเพราะผู้ที่สร้างระบบการผลิต Stardust นี้ขึ้นมามันก็คือมนุษย์ขอรับซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอะไรนะมนุษย์อย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะขอรับข้าน้อยค้นพบมนุษย์คนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือสมุนของอีทาริมอยู่ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้เขาคนนั้นก็คือรอง ซี อี โอ ของกิลกิมริปเปอร์อีมินซองนั่นเองขอรับและถ้าเราไปสืบค้นเกี่ยวกับเรื่องเจ้านั่นแล้วล่ะก็พวกเราก็อาจจะสามารถเข้าใกล้พวกสมุนของอีทาริมได้นะขอรับและภาพก็ได้ตัดมาที่หน้าสมาคมฮันเตอร์ละครับซึ่งตอนนี้มีนักข่าวอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อมารอทำข่าวของอีมินซองนั่นเองแต่มันก็ไม่นานเกินรอตัวการอย่างอีมินซองก็ได้เดินออกมาแล้วล่ะครับพวกนักข่าวจึงได้ถามกันไปละครับว่านี่คุณอีมินซองครับผมอยากจะสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับการสอบสวนของสมาคมฮันเตอร์เป็นยังไงบ้างครับอีมินซองที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับนักข่าวไปว่าการสอบสวนออกมาแล้วผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่เรื่องนั้นผมก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะครับแล้วคุณไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการลักพาตัวของกิลไฮยีน่าจริงๆอย่างนั้นเหรอแต่กิลกิมริปเปอร์เป็นสปอนเซอร์ของกิลนั้นนะครับอีกทั้งยังมีฮันเตอร์จำนวนมากซึ่งตายในพื้นที่การดูแลของกิลกิมริปเปอร์อีกคุณมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมอีมินซองที่โดนนักข่าวถามมาแบบนั้นก็เลยได้บอกกับพวกเขาไปแล้วครับว่าพวกเรากิมริปเปอร์พยายามจนถึงที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับโลกที่จมลงสู่ความโกลาหลหลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นมาเมื่อสองปีก่อนและเหตุผลที่เราให้การสนับสนุนกิลไฮยีน่านั้นก็เพราะพวกเราอยากจะช่วยเหลือกิลของพวกเขาที่มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นฮันเตอร์ rank D นะครับก็เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตขึ้นและช่วยโลกใบนี้เอาไว้นั่นเองแม้แต่เรื่องการเปิดพื้นที่โซนให้ฮันเตอร์ภายนอกกิลกิมริปเปอร์เข้าได้ก็เพราะเราคิดว่าที่แห่งนั้นจะกลายเป็นที่ที่ให้ฮันเตอร์สามารถเก็บประสบการณ์ได้นะครับพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการว่าเจตนาดีของพวกเรานั้นจะส่งผลออกมาเช่นนี้ถ้าผมตั้งใจดูแลพวกเขาให้ดีมากกว่านี้แล้วแล้วก็ มันคงจะต้องไม่มีใครจากไปมากมายขนาดนี้หรอกผมขอโทษนะครับที่ก่อปัญหาขึ้นนะพวกนักข่าวที่ได้ยินอีมินซองพูดมาแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับพูดขึ้นมากันว่าถ้าสิ่งที่เขาบอกมาเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะก็งั้นกิลกิมริปเปอร์ก็ตกเป็นเหยื่ออย่างนั้นสินะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละทางสมาคมฮันเตอร์ก็บอกเองนี่ว่าเขาบริสุทธิ์นะกิลกิมริปเปอร์ได้ทำคุณงามความดีจนถึงตอนนี้อย่างนั้นสินะงั้นต้องเรียกเขาว่าเป็นฮีโร่ถึงจะถูกนะสิแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นการแสดงของอีมินซองทั้งหมดเลยล่ะครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะการแสดงตบตาสำหรับนักแสดงตัวท็อปของเอเชียอย่างฉันน่ะแค่นี้มันเป็นของกล้วยๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าฉันยังมี skill การแสดงอยู่เว้ยและอีกอย่างทางสมาคมฮันเตอร์เองฉันก็ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าไอ้แก่หัวงอกนั่นมันจะส่งฉันกลับมาโดยที่สอบสวนไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนักหนาหรอกนะเพราะดูเหมือนว่าทางสมาคมฮันเตอร์จะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันคือต้นเรื่องของสตาร์ดัสที่กำลังโลดแล่นอยู่ในตลาดตอนนี้แต่อีมิซองนั้นก็ยังไม่รู้ตัวละครับว่ามีใครอีกคนนึงที่ได้ตามสืบหาเบาะแสจากตัวเขาอยู่และคนคนนั้นก็คือซูโฮนั่นเองซูโฮที่ได้แอบซุ่มอยู่ก็ได้ถามกับเบลูไปละครับว่านี่เบคนคนนั้นคืออีมินซองอย่างนั้นสินะเป็นยังไงบ้างนายสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังเวทของอีทาริมจากคนคนนั้นบ้างไหมไม่เลยล่ะขอรับนายน้อยเบลูได้บอกกับซูโฮไปซูโฮจึงได้ถามเบลูไปต่อล่ะครับว่างั้นก็แสดงว่าเขาไม่ได้ถูกอีทาริมควบคุมอย่างนั้นสินะถูกต้องแล้วขอรับถ้าอย่างนั้นเราคอยตามสืบจนกว่าจะแน่ใจกันเถอะแต่เบลูก็ได้เข้ามาห้ามซูโฮเอาไว้พร้อมกับได้บอกว่าไม่ได้นะขอรับนายน้อยอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดข้าน้อยรู้ว่าท่านสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งได้จำนวนหนึ่งแล้วแต่ครั้งนี้ข้าน้อยขอยอมตายเพื่อหยุดท่านเอาไว้เลยล่ะขอรับเพราะว่ามานาที่ข้าน้อยสัมผัสได้จากอีมิซองนั้นท่านยังไม่อยู่ในระดับที่จะสามารถเอาชนะเขาได้แต่ทันใดนั้นเองอีมิซองก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างหลังกำแพงล่ะครับเขาจึงได้หันไปมองทันทีแต่ว่าซูโฮกับเบลูก็สามารถหลบได้ทันจึงทำให้อีมิซองนั้นไม่พบตัวของพวกเขานั่นเองถึงอีมิซองจะอยู่แค่ rank A แต่เขาก็สามารถใช้ Stardust ได้มันจึงไม่แปลกนะครับที่เขาอาจจะกระโดดข้าม rank ของตัวเองไปสูงกว่านั้นและสำหรับตอนที่ สิบเจ็ด ก็จบลงไปแล้วล่ะครับซูโฮกับเบลูจะทำยังไงต่อหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็มาติดตามใหม่กันในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย